วันนี้เราจะมาเดินชมนะฮะ เดินชมไอ สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ ไม่รู้ว่าที่ไหนนะเนี่ย น้องเขาเอาวิดีโอมาให้ตัดต่อ แต่สถานที่มันก็น่าเที่ยวจริงๆแหละนะฮะ ดูมีกังหันกังหันเขาเรียกกังหันกังหันไอ้ที่มันปั่นน้ำไม่ให้มันเป็นน้ำเสียนะให้ฟองอากาศมัน ทำงานอยู่เรื่อยๆนะมีรถไฟบก เขาเรียกรถไฟอะไรไม่รู้นะรถไฟบกนะฮะและเนี่ยอันนี้ป้าย เขาถ่ายมาเราก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงนะฮะเพราะภาพเราก็ไม่ได้เห็นนะ ตอนนี้ไอ้ที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยก็คือ <coughs> เราดูจากวิดีโอนะวิดีโอที่น้องเขาเอาโทรศัพท์ถ่ายมานะ แล้วก็มาดู มาตัดต่อเอานะ ตัวนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะตัดต่อยังไงนะฮะเพราะว่าไอ้คนที่เขาชอบกับไอ้คนที่เราตัดเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกรายละเอียดเราให้เราตัดต่อยังไงแบบไหนนะ แต่ดูจากทำเลนะ ถ้าเนี่ยโอ้โหรวงข้าวรวงข้าวรวงข้าว ข้าวกำลังออกรวงคิดถึงพุ่มพวงคู่ควงของพี่มันเป็น บรรยากาศมันเป็นแบบลูกทุ่งมากเลยนะฮะ ระหว่างสังเกตดูไอ้ background ของต้นตาลนะฮะ ท้องฟ้า ก้อนขี้ฟ้านะตอนนี้ทำเลสวยมากนะฮะเนี่ย มันวิ่งเรียบตามทุ่งนานะฮะเหมือนภาพจำลองเลยใช่ไหมเนี่ย รถไฟคันเนี่ยมันเหมือนภาพที่เขาจำลองมาให้มันเล็กนะฮะ หน้า เอ้ยเดี๋ยวต้องหาเวลาไปสักวันหนึ่งจะไปบรรถ่ายเอาภาพมาตัดต่อเอง อันนี้ ชายป่าจริงๆนะฮะ เนี่ยป่าข้าวจริงๆนะชอบแต่ไอวิวตรงด้านหลังนะด้านหลังของไอสะพานอันนี้มันเป็นโทรศัพท์ถ่ายนะฮะโทรศัพท์ถ่ายคนนี้น้องเขาถ่ายทางตรงอะตั้งโทรศัพท์ถ่ายนะ ปกติเวลาจะถ่ายไอ้พวกนี้มันต้องนอนโทรศัพท์นะฮะนอนโทรศัพท์ถ่ายแล้วก็นี่จอมันจะใหญ่ขึ้นเวลาเราตั้งจอโทรศัพท์ดูนะฮะ เนี่ย ทำเลก็สวยดีนะ เนี่ยสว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 ยแต่ก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงเพราะภาพมันอยู่ตรงที่เดิมอะ เนี่ยกระท่อมไม้ไผ่โอ้หน้าไปนอนเย็นสบายเหลือเกินโอ้โหหน้าเอาปลาไปปิ้งกินเหลือเกินเนาะเนี่ย มันเหมือนมีก้อนทรงก้อนเศร้านะเฮ้ยมีกาน้ำด้วยเว้ย ต้มน้ำเว้ย ต้มน้ำชงกาแฟนอนเฝ้าเถียงนะฮะเนี่ยโอ้โห น่าสนุกสนานเหลือเกินนะอ่ะโอเค